สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้คลิปนี้นาจะพาเพื่อนๆให้มารู้จักกับทุ่งข้าวสาลีของประเทศเดนมาร์กนะคะด้านนี้ค่ะ นี่คือทุ่งข้าวสาลีนะคะ จะยาวไปสุดลูกหูลูกตาฝั่งนู้นเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือทุ่งข้าวสาลีนะคะเดี๋ยวเราจะดูใกล้ๆนะคะอันนี้ซูมไกลๆให้เพื่อนๆเห็นก่อนนะคะ นู่นเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือทุ่งข้าวสาลีนะคะข้าวหรือว่าข้าวโอ๊ตของเดนมาร์กนั่นเองนะคะเป็นพืชเศรษฐกิจ นี่นะคะเพื่อนๆต้นของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวดูใกล้ๆมุมใกล้ๆนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ แหล่งกำเนิดก็คงมาจากประเทศ ตามที่นาอ่านในหนังสือนะคะเขาก็บอกว่าประเทศเดนมาร์กเป็นคนริเริ่มมา เป็นคนมาปลูกนะคะแต่ว่ามันก็มีหลายหลายตำนานขัดแย้งกันเนาะค่ะ ทุ่งข้าวสาลีเนี่ยค่ะใช้ เป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศเดนมาร์กนะคะเพราะว่าเขาเอาไปทำ ขนมปังดำค่ะขนมปังดำก็คือขนมปังที่เขากินเป็นอาหารของประเทศเดนมาร์กนั่นเองนะคะชาวเดนมาร์กชอบ กินอาหาร ขนมปังดำนะคะเขาจะไม่กินขนมปัง ขาวเหมือนทางสหรัฐหรือทางฝั่งกันนู้นนะคะ แต่ที่ประเทศเดนมาร์กเขาจะกินอาหาร ขนมปังดำส่วนมากนะคะส่วนมากเนี่ยเขาจะนิยมกินอาหาร ขนมปังดำก็คือขนมปังธัญพืชนั่นเองนะคะที่ผสมกับข้าวชนิดนี้นี่เองนะคะหรือว่าข้าวโอ๊ตข้าวสาลีของประเทศเดนมาร์กนั่นเองนะคะเป็นพืชพอเขาจะแก่นะคะแก่แล้วเขาก็จะนำไปสีนะคะเพื่อนๆค่ะ สีแล้วเขาก็จะเอาเมล็ดน่ะมาทำเป็นส่วนผสมของขนมปังดำด้วยค่ะนี่ค่ะ สวยงามมาก นู่นค่ะ ตามนู่นก็จะ มี ดอกแว้นม้นเลยมาผสมด้วยนะคะที่กัน หน่อยๆค่ะนู่นค่ะ สวยมากค่ะ งามนะคะ งามงามค่ะรวงเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ยังไม่แก่นะคะใกล้แล้วค่ะใกล้ละแต่ว่ายังไม่แก่นะคะ นี่ค่ะ ถ้าแก่แล้วเขาก็จะเอารถมาเก็บมาเกี่ยวเลยนะคะเอาแต่เมล็ดของเขาแล้วก็เข้าลงไปทำ บดเป็นข้าวทำขนมปังดำนะคะหรือไม่ก็ไปทำเป็นแป้ง คล้ายๆแป้งมันที่ทำเป็นอาหาร หรือว่าเป็นขนมปังขาวหรือว่าขนมปังอย่างอื่นประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะแล้ว กากหรือเศษอะไรของเขาที่ต้นของเขาที่เหลือเนี่ยค่ะเขาก็จะเอาไปเก็บไว้ให้ พวก วัวพวก สัตว์เลี้ยงของเดนมาร์กเป็นอาหารในสำหรับหน้าหนาวต่อไปนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ก็รวงเขาก็จะสวยประมาณนี้นะคะ สวยมากค่ะเพื่อนๆนี่ งามงาม นาก็ไม่รู้จะเปรียบกับอะไรให้มันงามเนาะค่ะมันก็เหมือนจะทุ่งข้าวบ้านเราเนาะค่ะแต่ว่าของเขา อยู่ตามไร่อย่างเงี้ยคล้ายๆเข้าไร่บ้านเราเนาะค่ะ ก็จะสวย ตามสไตล์ของนี่ของทางยุโรปเขาเนาะค่ะเพื่อนค่ะ นู่นนะคะสวยมองไปสุดลูกตานู่นเลย วิววิว วิวนู่นค่ะนู่นค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้วันนี้นะต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นาเด้อจ้ะฝากเป็นกำลังใจเพื่อการทำคลิปต่อไป ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจเพื่อการทำคลิปต่อไปนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆค่ะว่าจะพาไปดูไปชมอะไรอีกนะคะ คลิปนี้วันนี้ ต้องขอตัวแล้วนะคะ สวัสดีจ้านี่ค่ะ มาชมทุ่งข้าวสาลีทุ่งข้าวโอ๊ตของประเทศเดนมาร์กนี่ค่ะ สวยค่ะ งามจังเลย ลมต้านลมมิวมิวมิวเลย บ๊ายบายจ้า